ก็คือปลานะคะอ่าจะเลี้ยงไว้หน้าร้านเพื่อทำฮวงจุ้ย
ครับ ครับ
ทีเนี้ยตอนเดิมทีมีปลาทั้งหมดเก้าตัว
ครับ
ทีนี้เราหยุดร้านไปสองวันกลับมาปลาหายไป
ครับ อืม
เหลือสองตัวแล้วอ่างบัวก็หายไปด้วยที่อยู่ใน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 อ่างปลาอีกทีนึงอะค่ะนั่นก็หายไป
ตั้ง
ทีนี้พอเรารู้มันหายไปปุ๊บเราก็ไปซื้อมาใส่ใหม่ซึ่งซื้อบัวมาใส่ใหม่แต่ปลาก็ยังเหลือสองตัวเท่าเดิม พอมาเปิดร้านอีกวันหนึ่งก็คือตอนเช้าของวันนี้ก็หายไปอีกแล้วทั้งปลาทั้งอ่างบัวที่ซื้อมาใหม่
หายรอบแรกตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ครับ
รอบแรกคาดว่าน่าจะเป็นประมาณวันที่หยุดร้านไม่สองก็สามนะครับเพราะยังไม่แน่ชัดเพราะว่ายังไม่ได้ไปย้อนดูกล้องวงจรปิดรอบรอบรอบด้านแต่ว่าที่มาเห็นชัดเจนเลยคือเมื่อเมื่อเช้าของวันนี้ก็คือตอนตีห้ากว่าๆเกือบหกโมง
อืม อืม อืม
ที่มาเห็นค่ะว่ามันหายไปแล้วก็เห็นภาพคนเอาไปด้วย
อืม
ใช่
ความรู้สึกตอนนี้เป็นไงบ้างครับพี่
ถามว่ารู้สึกเป็นยังไงคือมาขอกันตรงๆดีกว่ามารักกันอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเราเราเอามาเราก็แก้ฮวงจุ้ยเราเอามาทำแก้ฮวงจุ้ยเราก็เพื่อธุรกิจของเราเอง
อืม
ไม่ควรมาทำแบบนี้ไม่ควรมาลักขโมยกันขอกันตรงๆก็ดีกว่าอีกอย่างหนึ่งมันก็ไม่กี่บาทบัวกระถางหนึ่งก็ห้าสิบบาทซื้อให้ก็ได้ ปลาตัวหนึ่งก็ไม่กี่บาทแต่ก็จะมาทำแบบนี้นะครับไม่ดี
อืม ครับ
ใช่ครับ
อยากฝากบอกอะไรกับป้าคนที่มาเอาของเราไปไหม
อ่าถ้าเอารู้สึกผิดมาขอโทษก็จะยกทุกอย่างที่เอาไปให้อย่าจะซื้อใหม่แต่อย่าทำอีกเพราะว่าถ้าทำอีกก็จะแจ้งความจับเหมือนกันค่ะ
อืม ปกติเรามาเปิดร้านประมาณกี่โมงครับ
มาถึงร้านประมาณสิบโมงค่ะร้านจะเปิดสิบโมงครึ่งจะมาก่อนเปิดร้านครึ่งชั่วโมงใช่
เป็นเป็นร้านอะไรครับพี่
เป็นร้านสักคิ้วทำเล็บต่อขนตาค่ะใช่ค่ะ
อืม เราทำอย่างนี้มากี่ปีแล้วครับ
อ่าประสบการณ์ด้านนี้ทำมาทั้งหมดเก้าปีนี้ค่ะ
อืม
ใช่
แต่ว่ามาเจอเหตุการณ์แบบเนี้ย
เพิ่งเคยเจอ <laughs> เพิ่งเคยเจอเลย
ความรู้สึกเสียเลย
รู้สึกแย่ใช่เพราะว่าเหมือนเหมือนเรามีศัตรูหรือเปล่าวันดีคืนดีก็มีคนวิ่งมาด่าหน้าร้านมีนู่นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยงงเหตุการณ์มันติดต่อกันพอมันติดต่อกันปุ๊บเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยมีคนคิดไม่ดีแต่เราด้วยหรือเปล่าถึงทำแบบนี้กับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม